ไปเดินมา ก็ นึกขึ้นมาได้เรื่องหนึ่งนะพี่น้อง คือ ถ้าหากว่าเราเนี่ยเป็นโควิด 2019 แล้ว จะใช้สมาธิ รักษา ได้อย่างไร คำตอบมันก็ เหมือนกับ ตอนที่พี่ ใช้สมาธิ รักษา คนที่เป็น กะโหลกแหว่งอ่ะพี่น้อง แล้วมัน ปลูกกะโหลกก็ไม่ได้พี่น้อง ก็เหมือนกัน ไอ้เชื้อโควิด เนี่ย มันจะเป็นเชื้อที่ ทำลาย ไอ้ปอด เป็นที่สำคัญ และส่วนมาก ถ้าปอดพัง โดยเฉพาะ คนแก่ อายุมากๆนะพี่น้อง สาเหตุของความตาย อย่างหนึ่งก็คือ ปอดพังนี่แหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ ปลูกเนื้อปอดขึ้นมาใหม่นะพี่น้อง ก็ทำได้อยู่เหมือนกัน ในเมื่อ ทำอย่างหนึ่งทำได้ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องทำได้ นะพี่น้อง ไหนๆก็ บรรยายเข้ามา เป็นเรื่องเดียวกันเลยก็แล้วกัน จะได้ ยาวๆหน่อยพี่น้อง ตอนแรก พี่ก็กะว่าจะมาบรรยายเรื่องเกี่ยวกับ แผลเป็นนี่แหละพี่น้อง ที่ พี่ ขึ้น บรรยายเนี่ย นานแล้วนะพี่น้อง ว่าการรักษาแผลเป็นเนี่ย ทำอย่างไร ถึงจะหาย ตอนนี้ พี่ก็ ทำหายไปแล้วแน่นอนแผลหนึ่ง ที่ ไอ้แถวกรมปศุสัตว์ ย้อนกลับไปสักประมาณ 6-7 เดือนที่แล้ว พี่ก็กำลัง เดินไปขึ้นรถ สายปอ 140 ก็ มีรถจักรยาน ขับมาแล้วก็เฉียวเอาพี่น้อง พอเฉียวเอา มันก็เป็นแผล ที่ด้านขวา ใต้ข้อศอกลงมา ก็แผลก็ประมาณ ยาวประมาณ2 เซน แล้วก็ หนา ยาวประมาณ2 เซน แล้วก็กว้างประมาณครึ่งเซนได้มั้งพี่น้อง ประมาณเนี้ย ไอ้แผลนี้หายไปแล้ว อ่ะ กลับมาเรื่องโควิดต่อ ไอ้ เมื่อกี้ออกไปนอกเรื่องนิดนึง พอดีกะว่าจะเล่าแยกแล้วก็ เอามารวมกันซะเลยนะพี่น้อง ก็เรียกว่า โควิด 19 เนี่ย มันก็คือจะต้องปลูกปอดขึ้นมาใหม่ นะพี่น้อง แล้วก็ถึงจะหาย เรื่องมันก็มี อยู่ที่ว่า เสียหายแค่ไหน เพราะฉะนั้น อะไรก็ตาม ที่จะต้องใช้สมาธิ ในการปลูกเซลล์ หรือว่า ตกแต่ง เซลล์ให้มันดีขึ้น ก็ต้องใช้เรียกว่า พลัง ที่ จะต้องไปเสริมสร้าง เนื้อปอดใหม่ หรือเมื่อกี้พี่เล่าว่า ไอ้ รักษาคนที่กะโหลกแหว่งพี่น้อง ก็ต้องใช้แบบนั้นเหมือนกัน เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะ ใช้วิธีอื่น ในการทำให้ เนื้อ กะโหลกเนี่ยมันงอกขึ้นมาได้ ปอดก็เหมือนกัน และอวัยวะหลายๆส่วนเนี่ย ก็เข้าข่าย หัวใจก็เหมือนกันพี่น้อง ถ้าหากว่าพังแล้ว ก็จะต้องใช้วิธีการสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ ทั้งสิ้น ถ้าไม่สร้าง ร่างกายก็จะไม่แข็งแรง เหมือนก่อนที่จะ โดนโควิด -19 เล่นงานนะพี่น้อง ก็เป็นแบบนี้ ฉะนั้น ศาสตร์ในการรักษาโรคเนี่ย ก็หายห่วงได้เลยนะพี่น้อง ถ้าพี่บอกว่ารักษาหายได้ ก็คือหายได้ ถึงแม้ว่ามันจะต้องใช้ เรียกว่าประสบการณ์ตอนอื่น เข้ามา แต่ว่า เข้ามาแล้วก็มันก็เรื่องเดียวกัน เรื่องใหญ่ก็คือ เรื่องการ เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงขึ้น และเรื่องเล็กก็คือ ปอด ที่พัง จากไวรัสโควิด -19 ก็ต้องเรียกว่าสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ เคสนี้ ยังไม่มี คนมาให้พี่ได้ลองนะพี่น้อง <coughs> แต่ว่า ยังไงก็ตาม เรื่องนี้ เล่า รวมกับแผลเป็น ก็เป็นประโยชน์ เพราะว่า แผลเป็นเนี่ย เมื่อพี่ทำได้แล้ว ก็ต้องทำให้คนอื่นได้เหมือนกัน นะพี่น้องนะ แต่ว่า เรื่อง ปลูกปอดนี่พี่น้อง ยังไม่เคยทำ แล้วก็เชื้อไวรัสเนี่ย มันก็ เป็นเชื้อใหม่ แต่พี่ก็นึกขึ้นมาได้ว่า มันใช้วิธีนี้ได้ ก็เลยเล่าให้ฟังซะเลยนะพี่น้อง ก็เป็นแบบนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้น เมื่อ เรา ดูถึงว่าการรักษาโรคเนี่ย ถ้ามันเป็นในแนวทางเดียวกัน ก็ใช้เทคนิคเดียวกัน มารักษาได้ อันนี้พี่ก็มั่นใจว่า ถ้ามีคน มาให้พี่รักษา ก็ ทำได้แน่นอน ถึงแม้ ไม่เคยทำก็ตามนะพี่น้อง ก็วันนี้ ก็มาเล่า เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ สวัสดีครับ